ถ้าพูดถึงสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีความแข็งแรง สง่างาม แสนรู้ และอยู่คู่กับมนุษย์เรามานาน อุ๋ยว่าม้านี่แหละค่ะ ที่น่าค้นหาและก็น่าสนใจมากที่สุด วันว่างๆในสัปดาห์นี้ อุ๋ยจึงมาพักผ่อนขี่ม้ากันที่นี่ค่ะ สโมสรขี่ม้าชมวิว สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๋ยพาคุณผู้ชมมาเปิดหูเปิดตากันที่นี่ค่ะ สโมสรขี่ม้าชมวิวจังหวัดระยอง ซึ่งข้างๆอุ๋ยนี่ก็เป็นเจ้าของสโมสรนะคะ คือพี่ณัฐพลวงศ์วิจิตรหรือพี่ตี้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหนุ่ย ก็ทางสโมสรของเรานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ ทำแทบจะครบวงจรนะครับ ก็คือตั้งแต่ นำเข้าม้านะครับ ในการพัฒนาสายพันธุ์ของม้านะครับ มีการฝึกสอนทั้ง ม้าแล้วก็นักกีฬาด้วยนะครับ
ที่สโมสรขี่ม้าชมวิวแห่งนี้นะคะ ได้เปิดให้บริการสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยว ได้มาฝึกเรียนขี่ม้า ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ทางสโมสรขี่ม้าก็มีม้ารองรับสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ ซึ่งถ้าหากใครอยากจะมีหุ่นดี สุขภาพดี และบุคลิกที่ดีนั้น อุ๋ยว่ากีฬาขี่ม้าก็เป็นทางเลือกอีกทางที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ม้าที่นี่นะคะพี่มีเยอะไหมคะ
ตอนนี้เรามีประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบ ตัวครับ
โอ้ หกเจ็ดสิบตัวนี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างคะพี่
ก็ของเราจะมี Thoroughbred นะครับ มี Warmblood มี American Quarter Horse แล้วก็มี Arabian ครับ
และอย่างตัวที่อุ๋ยขี่อยู่นี่ล่ะคะ
ตัวนี้เป็น Warmblood ครับ
คุณผู้ชมคะ เจ้าม้าประเภท warmblood นี้นะคะ เป็นม้าพันธุ์ผสมที่รวมเอาลักษณะเด่นจากแต่ละสายพันธุ์มารวมเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งม้าประเภทนี้จะมีลักษณะนิสัยเรียบร้อย ปรับตัวเข้ากับผู้ขี่ได้ง่าย อีกทั้งยังเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ในการนำมาเป็นม้าแข่งกีฬาอีกด้วยค่ะ อุ๋ยเคยได้ยินว่าเขานำม้าเนี่ยมารักษามาบำบัด คนเด็กคนที่เป็นออทิสติกนะคะพี่มันเกี่ยวยังไงอะคะ
อ๋อครับผม อันนั้นก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าอาชาบำบัดนะครับ ก็จะเป็นการที่นำเด็กที่มีปัญหาเรื่องสมาธิสั้นนะครับ มาใกล้ชิดกับสัตว์นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการฝึกสมาธินะครับ ให้มีการพัฒนาที่ดีขึ้นครับผม อย่างของคุณหนุ่ยเนี่ยการได้ออกกำลังกายนะครับ โดยใช้กล้ามเนื้อขา ในการขี่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการพัฒนานะครับ กล้ามเนื้อนะครับ ช่วยให้มีการฟื้นฟูที่เร็วขึ้นครับ
ขี่ม้ามันเหนื่อยอย่างนี้จริงๆเลยนะคะ
ครับผมเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่ใช้ได้เลยครับ
เพิ่งจะทราบเลยอะว่าตอนแรกก็นึกว่าขี่แล้วแบบว่าเออนั่งไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าพอขี่เองแล้วโอ้โหมันได้ทุกส่วนเลยอะค่ะพี่กล้ามเนื้อเนี่ย
อืม
จากที่แบบว่าไม่ค่อยรู้สึกอะมันรู้สึกว่าตัวเองเมื่อยอะค่ะ
ฮะ ดีเลยครับ เพราะว่าจะได้ช่วยในการพัฒนากล้ามเนื้อแล้วก็ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นครับผม
หลังจากที่พี่ตี้ได้พูดคุยกับอุ๋ยแล้ว พี่ตี้ยังใจดีค่ะ พาอุ๋ยขี่เจ้า เอ ที วี ตัวนี้ ชมบรรยากาศบริเวณรอบอีกด้วยค่ะ เปิดหูเปิดตาสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ แต่ในสัปดาห์หน้าเรายังคงนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับม้า ซึ่งอุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะการบังคับม้า รวมไปถึงการดูแลม้าอีกด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ครับพอวิ่งเนี่ยคุณก็ปล่อยให้มันลง ไป อ่า ครับตึงไว้ โทษ เขาก็จะใส่ถังให้กินครับนานนะครับ